อัตโตโควิด อันนี้โบแน่ใจว่ามันจะ
แต่
ได้ไม่เดี่ยวหรือวะ ก็คือบทแทนไง อันนี้ไม่เดี๋ยววะ เด็กกับปวดหูนะ
เดี๋ยวมันนอน
โอ้
นอนเลย ตึง
เอาใส่แบบได้ละบัดนี้
พอจะดีเด้
อืม
เบิ่งอันเบิ่งเบิ่งไหวอันนั้นเพิ่นให้ก่อนไหม
ท่านสวยเกินไปโอโบแมน นี่ เอาอันนี้วางลงในเลยวะ สิ ทีที่นู่นนี่นี่
บ่ใกล้ไหม
เอาอันนี้
อย่ามาไกลได้ไปเอาไปเอาไป
บ่ใกล้ไหมมาแม่มาแม่
อันนี้ เอาน้ำเอาน้ำของเขาใส่ในนี้
ไปไปออกไปออกไปออกลานออกไป
เร็วมาเร็วใกล้มาเร็วมาเร็วมาพี่เอาเบิ่งอันนี้โอ้เบิ่งมันนอนอันนี้ไง มาเร็ว
อ๋อ เขาเจาะตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วเอาอันนี้แง่ดังนี้แล้วมันจุ่มจุ่มจุ่ม นี่เอาแง่ดังนี้จุ่มจุ่มในนี้ แล้วเขย่าเขย่าแล้วก็มาแตะตรงนี้ เจอละมาเดี๋ยวมาลองกัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พูดถึงสิกระเทย
แย่ขึ้นจำจำพุ่นได้ บ่ได้ ลูกแง่นแย่ขึ้นแม่
ใส่คิ้วกัน
แง่แย่ขึ้นไปทางเทิงบ่ได้ซ้ำนั้นนึงน่ะบ่ได้ แย่ขึ้นแย่ขึ้น
กำลังแยกกันอยู่
ตายเข้าเฮงแล้วบ่หั่นน่ะ
น้ำออกมาแล้วดิ
แม่นอยู่แต่หันน้อยเดียวนึง
ป้ามันก็เข้าเลิกกว่านี้เนี่ยเขาดังไม่แอบเนาะ
เนี่ยชุดไว้
อืม เขาแย่ขึ้นมาพี่นะแกนดังพี่นะ
โอ้อันนี้ออกละ กล้องเป็นอย่างเดิม
อย่าไปวางโลโลเลยๆแม่
จับมันดู
อืม
อันนี้จอจังดูวะ โอ้ตาเป็นไง เอาต้องมีตัดมาตัดมากก็ได้แม่ ชอบเลยมาตัดมา
กิน
โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบออกไป
กิน จอง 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 เอ เอเจ็ดเจ็ด จอง
บลินบลิน
เอ็น ออน
ดีโบเอ็ดไหม ไอเอาไปไหมไอไปให้อีพ่อมึงไป ไปให้อีพ่อไป จับไปไปให้อีพ่อไป
โทรศัพท์อยู่โต๊ะฮันเด้อคุณแม่มึงโทรมาโต๊ะตัวนั้นพูดโต๊ะตัวนั้น
เอาแม่แม่ถ่ายลงใกล้ๆด้วยแม่ถ่ายลงใกล้ๆ
ซีนหั่นน่ะอยู่ในตู้เย็นหั่นเด้อ
ขย่าอ่ะมันบ่ขย่า มา
อยู่ตู้เย็นมึงพุ่นน่ะบิ๊ก อืม
มันสิขึ้นตอนเดียววะ
แจ้วซอกมึงแม่อยู่หั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย
หืม ซอกบ่ตัวนึงหั่นตัวตุกดำหั่นแม่แจ้วจังแซ่บตัวนั้นก็ได้คันตัวสิจำ เออ ตัว ตัวนั้นก็สามสิบห้าเอซีนฮะ มันสิขึ้นไปคืออันเฮาเต็ดอันน้ำเงียวนี่
ไม่ล่ะแล้วแล้วพอมันจะคือขีดสองขีดเหรอ
อืม บีบใส่บัดเดียวก็พอแล้วมันทักแล่นขึ้นอยู่หันแล้วมันอยู่อยู่ในนั้นเลยแล้ว
แม่นะ
แล่นริ้วๆๆๆขึ้นก็คือเลือดนี่ก็
โอ้ยอย่าพอจับอย่าพอจับ
อ้าวบักนี่
บ้า อะไรมันคือขึ้นขีดหนึ่งแบบนี้
แล้วมันก็ขึ้นขีดหนึ่งสองขีดเดี๋ยวทับเบิ้งไป
ไม่นะ
อุ้ย
น้ำบอล
ขึ้นขีดเดียวอ่ะนี่
เอ้ย นั้น
ไม่บอก
จากเละมันบ่หัน
ต่ออีแม่ตัวรัดไปจีเดแม่ตอนนั้นนะ
ขีดเดียว
ขีดเดียวเย้ขีดเดียว
จากแล้มันบ่หันคือขึ้นพันแล้ว
ตั้งแต่ขี้มูกมาจนไล่ตัวนี้ออกไปออก คนโมโหเรือ อุ้ยขีดเดียว ขีดเดียวตัวนี้หนาแม่บอกเนาะ
จากแล้คันเห็ดถึงบ่
จังแต่แย่จะขี้มูกเกิดละหันละอีแม่บอกคนนี้ เห็นว่าทุกคน ใส่ปะ
เอ้ามันบ่เห็นมึงไปทางเดียวอันนี้น่ะ
เด้ ขีดเดียว ขีดเดียวขีดเดียว
โอ้ละเห็นอันนั้น
ขีดเดียวอีแม่อะ แม่แม่ตัวโควิดอยู่ มาแล้วเบิ่งเขาอีแม่กันว่าสิขึ้นจะขีดทุกคน คนลงตัวขึ้นขีดเดียวแต่ว่า <coughs> มื้ออื่นเขาสิไปกวดอยู่ห้องหมออีกทุกคนบ่แน่ใจ
ตาลให้ติดโควิดแล้วตาลนะเนาะ
กลายว่าค่ะเป็นตัวทุกคน
เอาไปเอ็ดดู
มาเดี๋ยวให้แม่ก่อน จำจำเด้อปาดบอกค่ะจำจำ แง่แง่ด้านเดียวรถเอาจำจำ จำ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  เอาจำจำแม่พัดบอกค่ะจำจำ เออ ดังแม่เป็นแย่ยากหน่อยนึง ออกแล้วบ่ มาแล้วบ่
ตั้งขี้มูกออกมาพอ แห้งออกดีพักบอก
คักคักคักบ่คักคักคัก
เอาพอแล้ว
ได้ได้ขี้มูก
ได้ขี้มูกพอ
ขี้มูก อาเจ้าซ้ำมาหนึ่งไอ้แม่เจ้าซ้ำเดี๋ยวอีแม่โอ้คัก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 เขาอีแม่นี่
ได้ขี้มูกพร้อมไปทอดเลย
อาจับจับเดี๋ยวตีกันดีก่อนเดี๋ยวตีกันก่อนทุกคนปหนึ่งมาทุกคนอันนี้ของอีแม่มาตัวของอีแม่ของอีแม่ได้ขี้มูกเต็มเต็มเลย
บ่บ่เป็นอันนั้นนะ จังว่านี่แหละมื้ออื่นสิไปกวดอยู่อันหกโมงแล้วก็ สิไป
อีแม่
โอ้ได้ว่าให้คนฟัง
กดไปเลยจ้า
ฮะ โทรโทรตลอด
โอ้
อ่า อืมกินข้าวกับแกงเห็ด
จะขึ้นจะขีดเนาะอีแม่นี่
มื้อเดือนสิพักโรงเรียนปีใหม่ โครงการน่ะ
โอ้ของอีแม่คือสองขีด น้อย
กวดโควิด
ของเรา ของเราขึ้นขีดเดียวของอีแม่คือสองขีด
เพราะมันเฮ็ดบ่เรื่อง
บอกของเราได้ขี้มูกอย่างดีได้ขี้มูกเปียกเบิด เด้
บ่เห็นหงบ่ตุแม่
สองขีดโอ้ให้เลย
อืม
นั่นล่ะ
อืม
ไปนั่นบ่ของทางซาโตอีแม่ฮะนี่คือสองขีดเห็นบ่
เฮ้ยสองขีดเลย
นี่ อันอีแม่อีแม่แบบนี้
อันเดือตา
อันนี้ของอีแม่อันนี้ของน้องตุ๊กของน้องตุ๊กขึ้นขีดเดียวของอีแม่คือสองขีดนี่
อืม โอแม่ซึ่งขึ้นซ่องขีด
อืม
อืม